ในช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม หญิง มุสลิม ผู้มั่งคั่งจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเดินทางไปยังเมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีพร้อมกับสามีของเธอเพื่อพักผ่อนในช่วงฤดูหนาว ทั้งคู่แต่งงานกันมาไม่ถึงสองปีและพักอยู่ที่โรงแรมหรูใกล้ย่านบอสฟอรัสตลอดการเดินทางหญิงคนนี้เป็นที่รู้จักจากความสำเร็จด้านธุรกิจและการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เธอยังได้รับความสนใจจากสาธารณชน ในฐานะผู้ที่ทำงานการกุศล และใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบไม่มีใครคาดคิดว่าวันหยุดครั้งนี้จะกลายเป็นการสืบสวนคดีอาชญากรรม ที่ในเวลาต่อมาจะสร้างความสั่น สะเทือนให้กับทั้งสองประเทศ นาเดียอัสมินวัย สี่สิบเอ็ด ปีเป็นนักธุรกิจหญิงจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเธอเป็นที่รู้จักในชุมชนว่าเป็นผู้หญิงที่เงียบขรึมและเคร่งศาสนาซึ่งสร้างความมั่งคั่งจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และโรงแรมบูติกนาเดียมักจะหลีกเลี่ยงการปรากฏตัวต่อสาธารณชนแต่เธอได้รับการยกย่องในวงการธุรกิจสำหรับวินัยและการทำงานอย่างหนักเธอมาจากครอบครัวที่มีความสัมพันธ์กว้างขวางและเป็นที่เคารพไม่เพียงเพราะความร่ำรวยแต่ยังรวมถึงการบริจาคเงินจำนวนมากให้กับโรงเรียนและสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแม้เธอจะประสบความสำเร็จในอาชีพแต่เรือ องค์ราวส่วนตัวของนาเดียกลับซับซ้อนยิ่งกว่า ในต้นปี สองพันยี่สิบสอง นาเดียแต่งงานกับอาเมียร์ฟาเซ่ชายหนุ่มที่อายุน้อยกว่าเธอถึงสิบปีอาเมียร์เป็นชายหนุ่ม ที่มีเสน่ห์หน้าตาดีและอ้างว่ามีพื้นฐานด้านธุรกิจระหว่างประเทศทั้งคู่พบกันในงานระดมทุนการกุศล ที่กัวลาลัมเปอร์ในเวลานั้นอามีทำงานเป็นที่ปรึกษาอิสระเขาเล่าให้คนอื่นฟังว่าเคยอาศัยอยู่ในดูไบและสิงคโปร์ทำธุรกิจกับลูกค้าทั่วตะวันออกกลางนาเดียซึ่งเป็นโสดมาหลายปีและมุ่งมั่นกับอาชีพการงานดูเหมือนจะเปิดใจทางอารมณ์เมื่อพบกับอามีเพื่อนๆสังเกตว่าเธอมีความสุขและผ่อนคลายมากขึ้นหลังจากแต่งงาน ทั้งคู่มักจะปรากฏตัวในงานสังสรรค์ทางศาสนาและงานทางการมักแต่งกายเรียบร้อยและสุภาพต่อผู้อื่น แม้ภาพลักษณ์ต่อสาธารณะจะดูสมบูรณ์แบบแต่เพื่อนสนิทและครอบครัวของนาเดียกลับมีความกังวลบางคนรู้สึกว่าอามีอาจไม่ได้ซื่อสัตย์เกี่ยวกับพื้นเพของเขามีข่าวลือว่าเขาไม่มีรายได้ธุรกิจจริงจังและมักพึ่งพาการสนับสนุนจากนาเดียเขาย้ายเข้ามาอยู่ในเพนท์เฮาส์ของเธอเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากแต่งงานน้องสาวของนาเดียเคยบอกว่าอาเมียไม่ค่อยสนใจเรื่องธุรกิจของนาเดียแต่กลับสนใจเอกสารการเงินและข้อมูลส่วนตัวของเธอมากกว่าอย่างไรก็ตามนาเดียกลับมองข้ามความกังวลเหล่านี้เธอเชื่อว่า ในฐานะสามีอาเมียสมควรได้รับความไว้วางใจอย่างเต็มที่ เมื่อถึงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งคู่แต่งงานกันมาเกือบสองปีนาเดียตัดสินใจหยุดพักจากการทำงานและวางแผนไปเที่ยวต่างประเทศ เธออยากไปเยือนตุรกีมานานโดยเฉพาะเมืองอิสตันบูลที่มีประวัติศาสตร์อิสลามอันลึกซึ้งและสถาปัตยกรรมที่งดงาม ในครั้งนี้เป็นวิธีของเธอในการฉลองครบรอบแต่งงาน สอง ปีและยังเป็นโอกาสที่จะได้พักผ่อน หลังจากเผชิญความเครียดจากธุรกิจ และภาระผูกพันในครอบครัวมานานหลายเดือนอามีตอบตกลงกับทริปนี้ทันทีเขายังเป็นคนจัดการจองเที่ยวบินและโรงแรมทั้งหมดด้วยตัวเอง ซึ่งปกติแล้วเขาไม่ค่อยทำเช่นนี้มาก่อนเขาเลือกโรงแรมหรูระดับ ห้า ดาวใจกลางอิสตันบูลที่สามารถมองเห็นวิวช่องแคบบอสฟอรัส และเดินทางไปยังสถานที่สำคัญอย่างมัสยิดบลูและฮาเกียโซเฟียได้อย่างสะดวกสบายนาเดียไม่ได้สงสัยอะไรเธอเชื่อใจสามีและรู้สึกซาบซึ้งที่เขาเริ่มแสดง ความกระตือรือร้นมากขึ้น พวกเขามาถึงอิสตันบูลไม่กี่วันก่อนคริสต์มาสอากาศหนาวเย็น แต่สำหรับนาเดียมันกลับเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบ และเต็มไปด้วยวัฒนธรรมอันงดงาม เธอโพสต์ภาพหลายภาพลงในบัญชีโซเชียลมีเดียส่วนตัวแสดงให้เห็นว่าเธอเดินชมสถานที่ทางประวัติศาสตร์จิบชาอุ่นๆ และเพลิดเพลินกับแสงไฟของเมืองยามค่ำคืนทุกอย่างดูเหมือนปกติจากภายนอกแต่ภายในห้องสวีทของโรงแรมเรื่องราวกลับแตกต่างออกไป นาเดียสังเกตว่าอาเมียเริ่มมีท่าทางเหินห่างมากกว่าปกติเขามักจะใช้เวลานานอยู่นอกโรงแรม โดยอ้างว่ากำลังพบปะกับคู่ค้าทางธุรกิจในท้องถิ่น หรือกำลังสำรวจโอกาสในการลงทุนเมื่อเธอตั้งคำถามเขาก็มักตอบสั้นๆ หรือเปลี่ยนเรื่องคุยนาดีคิดว่าเขาอาจเหน็ดเหนื่อย หรือกำลังว้าวุ่นใจกับงาน โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าอามีกำลังมีแผนการอื่นอยู่ พนักงานของโรงแรมเล่าว่าทั้งคู่แทบจะไม่รับประทานอาหารเย็นด้วยกันเลยส่วนใหญ่นาเดียสั่ง room service ขึ้นมาทานบนห้องขณะที่อามีมักจะถูกพบอยู่ที่บาร์หรือใช้บริการศูนย์ธุรกิจในตอนดึกพนักงานโรงแรมคนหนึ่งจำได้ว่าเคยเห็นนาเดียนั่งอยู่คนเดียวข้างเตาผิงในเล้าสีหน้าดูครุ่นคิดและกังวลเล็กน้อยมันเป็นสัญญาณบางอย่างที่มองเห็นได้ยากแต่ก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งผิดปกติ วันหยุดครั้งนี้ถูกวางแผนให้ใช้เวลาทั้งหมด สิบ วันแต่ในวันที่ เจ็ด ของการเดินทางนาเดียก็ไม่ได้ปรากฏตัวให้ใครเห็นอีกเลยนอกจากในห้องพักของโรงแรม ในช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น แผนกต้อนรับของโรงแรมสุนทานีแกรนด์ได้รับโทรศัพท์จากอามีฟาเซ่เขาพูดด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนกอ้างว่าภรรยาของเขาล้มลงหมดสติในห้องพักพนักงานโรงแรมรีบจัดส่งทีมแพทย์ฉุกเฉินทันทีพร้อมกับแจ้งบริการฉุกเฉินท้องถิ่นด้วยภายในไม่กี่นาที หน่วยแพทย์ฉุกเฉินก็มาถึงห้องสวีทของทั้งคู่ที่ชั้น เก้า เมื่อทีมแพทย์เข้าไปในห้องพวกเขาพบนาเดียอัสมินนอนนิ่งอยู่ใกล้เตียงร่างกายถูกคลุมด้วยผ้าห่มบางส่วนชีพจรของเธอเบามากแต่ยังคงมีอยู่ไม่มีร่องรอยบาดเจ็บที่มองเห็นได้แต่เธอไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าอามีบอกกับทีมแพทย์ว่าหลังจากรับประทานอาหารเย็นนาดีบ่นว่ามีอาการเวียนศีรษะก่อนที่จะล้มลงหมดสติเขาอ้างว่าได้พยายามปลุกเธอแต่ไม่สำเร็จจึงตื่นตระหนกและรีบโทรขอความช่วยเหลือ นาดีถูกรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเอกชนในอิสตันบูลแม้ทีมแพทย์จะพยายามช่วยชีวิตอย่างเต็มที่แต่เธอก็ถูกประกาศว่าเสียชีวิตภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหลังจากไปถึงโรงพยาบาลใบรับรองการเสียชีวิตระบุสาเหตุเบื้องต้นว่าหัวใจหยุดเต้นกระทันหันโดยรอผลการชันสูตรอย่างละเอียดต่อไปอย่างไรก็ตามแพทย์ที่ดูแลยกข้อสงสัยขึ้นมาเนื่องจากไม่พบประวัติการเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับโรคหัวใจมาก่อนนาเดียเพิ่งเข้ารับการตรวจสุขภาพครบวงจรเมื่อไม่กี่เดือนก่อนที่มาเลเซียและผลออกมาว่าไม่มีปัญหาสุขภาพร้ายแรงใดๆ ตำรวจท้องถิ่นได้รับแจ้งเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ ซึ่งเป็นขั้นตอนมาตรฐานเมื่อชาวต่างชาติเสียชีวิตภายใต้สถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางไปยังโรงพยาบาลและโรงแรมในคืนนั้นเพื่อพูดคุยกับอามีเขาดูมีอารมณ์แต่พยายามควบคุมตัวเองเขาตอบคำถามและยินยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบห้องพักในโรงแรมเมื่อถูกถามเกี่ยวกับยาที่ภรรยาของเขาอาจกำลังใช้อามีลังเลเล็กน้อยก่อนตอบว่าเธอใช้เพียงสมุนไพรเสริมอาหารเท่านั้นไม่มีตัวยาที่แพทย์สั่งจ่าย เช้าวันรุ่งขึ้นสถานเอกอัครราชทูตมาเลเซียในอังการาได้รับแจ้งพวกเขาติดต่อไปยังครอบครัวของนาเดียซึ่งตกใจอย่างหนักกับข่าวนี้น้องชายของเธอซึ่งเป็นผู้ช่วยดูแลธุรกิจที่บ้านเกิดรีบบินไปอิสตันบูลทันทีพร้อมกับตัวแทนทางกฎหมายตามคำกล่าวของเขาเรื่องราวที่เล่าว่านาเดียเป็นลมและเสียชีวิตจากปัญหาสุขภาพกระทันหันนั้นฟังดูไม่สมเหตุสมผลนาเดียดูแลสุขภาพอย่างเคร่งครัดมาตลอดรับประทานอาหารอย่างสมดุลและออกกำลังกายเป็นประจำที่สำคัญเธอไม่เคยมีประวัติป่วยรุนแรงหรือภาวะแทรกซ้อนทางการแพทย์มาก่อน ขณะเดียวกันตำรวจอิสตันบูลยังคงทำการสืบสวนตามขั้นตอนมาตรฐานเมื่อพวกเขาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมพบว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาอามีออกจากห้องหลายครั้งในช่วงเวลาประหลาดเช่นในคืนวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมก่อนที่นาเดียจะเสียชีวิตเพียงหนึ่งวันอามีถูกบันทึกภาพขณะออกจากโรงแรมเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาและกลับมาอีกครั้งหลังเวลา สองนาฬิกาโดยไม่ได้ถือถุงช้อปปิ้งหรือสิ่งของที่เกี่ยวกับธุรกิจใดๆและพนักงานโรงแรมยืนยันว่าเขาไม่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมการประชุมหรือกิจกรรมทางธุรกิจอย่างเป็นทางการในเมือง สถานการณ์ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อผลชันสูตรเบื้องต้นถูกส่งมาถึงตำรวจสองวันต่อมารายงานระบุว่าพบสารกล่อมประสาทในกระแสเลือดของนาเดียโดยเฉพาะสารชนิดหนึ่งที่หาได้ยากในยาที่ขายทั่วไป ในตุรกีรายงานชี้ว่าปริมาณของสารนี้อาจทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะความสับสนและหมดสติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้รับโดยไม่มีการดูแลจากแพทย์การค้นพบนี้ทำให้คดีเปลี่ยนจากการเสียชีวิตด้วยเหตุทางการแพทย์ไปสู่การสืบสวนคดีอาชญากรรมอย่างเต็มรูปแบบ เจ้าหน้าที่ออกหมายค้นสัมภาระของอาเมียในกระเป๋าเดินทางของเขาซึ่งซ่อนอยู่ภายในกระเป๋าเครื่องใช้ส่วนตัวพวกเขาพบขวดยาแก้วเล็กๆที่ฉลากถูกลอกออกไปพร้อมกับเอกสารใบสั่งยาภาษาต่างประเทศ เมื่อแปลเอกสารจึงพบว่าตัวยาดังกล่าวถูกซื้อจากดูไบเมื่อหกเดือนก่อนระหว่างการเดินทางไปทำธุรกิจเพียงลำพังของอาเมียโดยไม่มีนาเดียร่วมด้วยทางการตุรกีจึงควบคุมตัวอามีไว้เพื่อสอบสวนเพิ่มเติมเขาปฏิเสธว่าตัวเองไม่เคยให้ยากล่อมประสาทกับนาเดียและยืนยันว่าเธออาจกินอะไรบางอย่างเองแต่การให้ปากคำของเขาเริ่มมีความขัดแย้งเกิดขึ้น ตัวอย่างเช่นในการสอบสวนครั้งหนึ่งเขาอ้างว่า ทั้งคู่รับประทานอาหารเย็นด้วยกันในห้องพักโรงแรมแต่ต่อมาเขากลับบอกว่าออกไปซื้ออาหารข้างนอกขณะที่เธออยู่คนเดียวในห้องบันทึกการสั่งรูมเซอร์วิสของโรงแรมแสดงให้เห็นว่ามีการสั่งอาหารสำหรับคนเพียงหนึ่งคนในค่ำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม นอกจากนี้น้องชายของนาเดียยังแจ้งตำรวจว่าไม่นานมานี้พี่สาวของเขาได้อัปเดตพินัยกรรมโดยมีการเปลี่ยนแปลงให้ทรัพย์สินและเงินสดส่วนใหญ่ตกเป็นของกองทุนที่ครอบครัวดูแลแทนที่จะตกเป็นของอาเมีย เธอได้เซ็นเอกสารเหล่านั้นเพียงสามสัปดาห์ก่อนเดินทางและอาเมียไม่เคยรับรู้การเปลี่ยนแปลงนี้มาก่อนทีมสืบสวนเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นอาเมียอาจเพิ่งค้นพบว่าเขาจะไม่ได้รับมรดกตามที่หวังไว้พฤติกรรมของเขาในช่วงวันก่อนที่นาเดียจะเสียชีวิตการออกไปข้างนอกคนเดียวบ่อยครั้งการพบสารกล่อมประสาทในร่างกายและคำให้การที่ขัดแย้งกันทั้งหมดนี้ชี้ไปที่บางสิ่งที่มืดมนยิ่งกว่าอุบัติเหตุอันน่าเศร้า ภายในเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์หลังจากการเสียชีวิตของนาเดียตำรวจตุรกีได้เปิดคดีอาญาอย่างเป็นทางการต่ออามีฟาเซ่ในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาหลังจากการเปิดการสอบสวนคดีฆาตกรรมอย่างเป็นทางการทางการตุรกีได้ดำเนินการอย่างรวดเร็วอามีฟาเซ่ถูกควบคุมตัวชั่วคราวขณะที่เจ้าหน้าที่รวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมในตอนแรกเขายังคงยืนยันในความบริสุทธิ์ของตนเองโดยกล่าวซ้ำๆว่าการเสียชีวิตของนาเดียเป็นโศกนาฏกรรมทางการแพทย์อย่างไรก็ตามทีมสืบสวนกลับสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆรายงานทางพิษวิทยาระบุอย่างชัดเจนว่าพบร่องรอยของสาร กล่อมประสาทที่ถูกควบคุมซึ่งไม่สามารถหาซื้อได้ในตุรกีและอาเมียไม่สามารถอธิบายได้ว่าสารนี้เข้าสู่ร่างกายของเธอได้อย่างไร เมื่อข่าวการสอบสวนเริ่มแพร่สะพัดสถานเอกอัครราชทูตมาเลเซียได้ประสานงานกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในท้องถิ่น เพื่อให้มั่นใจว่าสิทธิ์ของนาเดียในฐานะชาวต่างชาติจะได้รับการคุ้มครองในขณะเดียวกันครอบครัวของนาเดียที่เดินทางมายังอิสตันบูลได้เริ่มให้ความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับตำรวจตุรกีน้องชายของเธอได้นำเอกสารสำคัญมาให้รวมถึงพินัยกรรมฉบับปรับปรุงและไทม์ไลน์กิจกรรมของเธอในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนเดินทางรายละเอียดหนึ่งสะดุดตานักสืบเป็นพิเศษเพียงไม่กี่สัปดาห์ก่อน จะออกเดินทางไปตุรกีนาเดียได้ติดต่อทนายความคอระ อบครัวเพื่อเปลี่ยนแผนการจัดการมรดกตามที่ทนายระบุนาเดียได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับพฤติกรรมของสามีเธอเคยพูดว่า มันอาจจะไม่มีอะไรแต่ฉันอยากมั่นใจว่าทุกอย่างปลอดภัยเผื่อไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน เอกสารทางกฎหมายที่ได้รับการอัปเดตได้ถอดชื่ออามีออกจากการเป็นผู้รับผลประโยชน์เพียงผู้เดียวและแทนที่ด้วยการสร้างกองทุนเพื่อหลานชายและหลานสาวทีมสืบสวนเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนี้อาจเป็นชนวนที่ทำให้อาเมียตัดสินใจก่อเหตุ เมื่อถูกสอบสวนอีกครั้งอาเมียอ้างว่าเขาไม่เคยรู้เรื่องการเปลี่ยนแปลงพินัยกรรมล่าสุดอย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ดิจิทัลได้เริ่มตรวจสอบโทรศัพท์มือถือแล็ปท็อป และประวัติอีเมลของอามีพวกเขาค้นพบว่าในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนเดินทางอามีได้ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับยากล่อมประสาทการโต้ตอบของยาและกฎหมายมรดกทั้งในมาเลเซียและตุรกีนอกจากนี้ตำรวจยังพบข้อความระหว่างอามีกับบุคคลติดต่อชาวต่างชาติ ในดูไบข้อความเหล่านี้ถูกเข้ารหัสแต่เมื่อถอดรหัสแล้วพบว่ามีการพูดคุยเกี่ยวกับการจัดซื้อ ยากล่อมประสาทชนิดหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าตรวจพบได้ยากในผลตรวจเลือดตามปกติบันทึกการชำระเงินแสดงให้เห็นว่าอามีได้โอนเงินผ่านสกุลเงินดิจิทัลแบบไม่ระบุตัวตนเพื่อจัดหายาตัวนี้ซึ่งสอดคล้องกับช่วงเวลาที่เขาเดินทางไปดูไบเพียงลำพังเมื่อหกเดือนก่อน สิ่งที่ยิ่งทำให้สถานการณ์ของอามีย่ำแย่ลงคือคำให้การของพนักงานโรงแรมทีมทำความสะอาดเปิดเผยว่าพวกเขาเคยได้รับคำขอจากอามีไม่ให้ทำความสะอาดห้องพักของทั้งคู่เป็นเวลาหลายวันโดยให้เหตุผลว่าพวกเขาต้องการความเป็นส่วนตัว นี่เป็นเรื่องผิดปกติสำหรับแขกที่พักระยะยาว ในโรงแรมระดับไฮเอนด์เมื่อพนักงานเข้าไปในห้องได้ในที่สุด พวกเขาสังเกตว่าซิงค์ในห้องน้ำและถังขยะถูกทำความสะอาดอย่างละเอียดอย่างไรก็ตามมีการพบกระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้ว ซึ่งมีคราบสารเสพติดอยู่ภายในถุงขยะที่ปิดสนิท ซึ่งถูกมองข้ามไปก่อนหน้านี้นอกจากนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรม ยังเผยให้เห็นภาพที่น่าสงสัย ในวันเกิดเหตุการตายนาเดียอามีถูกจับภาพขณะออกจากห้องเพียงชั่วครู่และพูดคุยกับชายคนหนึ่งในที่จอดรถใต้ดินของโรงแรมชายคนนั้นภายหลังถูกระบุว่าเป็นชาวตุรก นีที่มีประวัติอาชญากรรมเล็กน้อย และเชื่อว่าเขาอาจช่วยอาเมียในการจัดหาหรือกำจัดหลักฐานบางอย่างชายคนนั้นถูกจับกุมในข้อหาอื่น ต่อมาแต่ตกลงที่จะให้ความร่วมมือกับตำรวจเพื่อแลกกับการผ่อนปรนโทษเขาอ้างว่าอาเมียได้ขอให้ช่วยจัดส่งพัสดุเล็กๆให้บุคคลที่สาม ขณะที่การสอบสวนดำเนินต่อไปอัยการตุรกีได้ทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านดิจิทัลเพื่อเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมพวกเขาพบข้อความที่ถูกลบออกจากโทรศัพท์ของอาเมียซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสิ้นหวังทางการเงินเขาเขียนถึงเพื่อนว่าฉันต้องทำให้สำเร็จถ้าไม่สำเร็จฉันก็จบสิ้นแล้วฉันรอมานานเกินไปแล้วข้อความอีกฉบับลงวันที่ก่อนเดินทางเพียงหนึ่งวันระบุว่า หลังจากเรื่องนี้ฉันจะเป็นอิสระและร่ำรวยไม่ต้องรออีกต่อไป ด้วยหลักฐานที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอัยการได้ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขยายเวลาการควบคุมตัวของอาเมียอย่างเป็นทางการในการพิจารณาคดีแบบปิดผู้พิพากษาตัดสินว่าหลักฐานที่มีอยู่เพียงพอที่จะให้ควบคุมตัวต่อไปภายใต้ข้อสงสัยเรื่องการฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและการฉ้อโกงทางการเงินทนายฝ่ายจำเลยของอาเมียพยายามโต้แย้งว่าหลักฐานเป็นเพียงข้อมูลแวดล้อมแต่ฝ่ายอัยการนำเสนอรายชื่อหลักฐานทั้งทางกายภาพดิจิทัลและคำให้การพยานที่เชื่อมโยงอามีกับการวางแผนก่อเหตุโดยตรง ในขณะเดียวกันงานศพของนาเดียได้ถูกจัดขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ร่างของเธอถูกส่งกลับประเทศด้วยความช่วยเหลือของสถานเอกอัครราชทูตเหตุการณ์นี้ได้รับการรายงานอย่างกว้างขวางในสื่อมาเลเซียเพื่อนครอบครัวและสมาชิกในแวดวงธุรกิจร่วมไว้อาลัยต่อการสูญเสียของเธอหลายคนตกตะลึงกับความคิดที่ว่าผู้หญิงอย่างนาเดียซึ่งประสบความสำเร็จฉลาดและได้รับความเคารพกลับต้องตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมเช่นนี้การสนทนาในโซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยคำถาม และความโกรธแค้นโดยเฉพาะต่ออาเมียซึ่งขณะนี้ถูกระบุว่าเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก ที่อิสตันบูลตำรวจตุรกีกำลังเตรียมคดีเพื่อส่งฟ้องศาลพวกเขาประสานงานกับนักสืบจากมาเลเซียเพื่อรวบรวมข้อมูลพื้นฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาเมียรวมถึงบันทึกทางการเงินประวัติการทำงานและความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่พบว่าอาเมียเคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ล้มเหลวหลายครั้งในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเขาสะสมหนี้สินจำนวนมากและมีรูปแบบพฤติกรรมในการสร้างความสัมพันธ์โรแมนติกระยะสั้นกับหญิงสาวที่ร่ำรวยในกรณีหนึ่งแฟนเก่าเคยกล่าวหาเขาว่าหลอกให้เธอโอนทรัพย์สินมาให้เขาควบคุมก่อนที่เขาจะหายตัวไป ด้วยข้อมูลใหม่ทั้งหมดนี้การสอบสวนจึงเข้าสู่ขั้นตอนที่จริงจังยิ่งขึ้น ฝ่ายอัยการเริ่มสร้างเรื่องราวที่ชี้ว่าอาเมียได้จงใจเล็งเป้านาดีมาตั้งแต่แรก เริ่มเข้าสู่การแต่งงานเพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเงินและรอเวลาที่เหมาะสมในการลงมือการวางแผนการเดินทางการจัดหายากล่อมประสาทจากต่างประเทศและความพยายามในการปกปิดร่องรอยล้วนบ่งบอกถึงแผนการที่เย็นชาและรอบคอบสิ่งที่เริ่มต้นจากการเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าในวันหยุดพักผ่อนบัดนี้ได้กลายเป็นคดีฆาตกรรมระดับนานาชาติที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนล่วงหน้าการฉ้อโกงและการทรยศ กลางเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ หลังจากรวบรวมหลักฐานเป็นเวลาสามสัปดาห์ทางการตุรกีได้ตั้งข้อหาอามีฟาเซ่อย่างเป็นทางการในความผิดฐานฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนพยายามฉ้อโกงและขัดขวางกระบวนการยุติธรรมข้อหานี้อิงจากหลักฐานจำนวนมากทั้งทางกายภาพดิจิทัลและคำให้การพยานเมื่อความสนใจของสาธารณชนในคดีนี้เพิ่มขึ้นทั้งในตุรกีและมาเลเซียศาลเขตอิสตันบูลประกาศว่าการพิจารณาคดีจะเริ่มต้นในต้นเดือนกุมภาพันธ์ ในวันแรกของการพิจารณาผู้สื่อข่าวจำนวนมากแห่กันไปที่หน้าศาลอามีฟาเซ่ปรากฏตัวภายใต้การคุ้มกันของตำรวจสวมสูทสีเข้มและดูผอมลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับภาพถ่ายก่อนหน้านี้เขาไม่พูดกับสื่อมวลชน ภายในห้องพิจารณามีผู้พิพากษาสามคนอัยการทนายฝ่ายจำเลยและล่ามประจำอยู่รวมถึงผู้แทนจากสถานเอกอัครราชทูตมาเลเซียและครอบครัวของนาเดียอัสมินฝ่ายอัยการเปิดคดีด้วยการนำเสนอไทม์ไลน์โดยละเอียดตั้งแต่การมาถึงอิสตันบูลของทั้งคู่จนถึงช่วงเวลาที่มีการประกาศว่านาเดียเสียชีวิตอัยการหัวหน้าคดีย้ำถึงการวางแผนอย่างรอบคอบของอามีโดยเน้นไปที่การเดินทางไปดูไบเมื่อหกเดือนก่อนซึ่งเขาได้จัดหายากล่อมประสาทหายากการค้นหาประวัติบนอินเทอร์เน็ตและข้อความที่ถูกลบซึ่งอ้างถึงความสิ้นหวังทางการเงินและกฎหมายมรดก คำให้การที่ไม่สอดคล้องกันเกี่ยวกับค่ำคืนสุดท้ายที่อยู่ด้วยกัน ผลการตรวจพิษวิทยาที่ยืนยันการใช้ยากล่อมประสาทและหลักฐานว่านาเดียไม่เคยมีใบสั่งยาสำหรับยาประเภทนี้การกระทำของอาเมียหลังจากที่นาเดียล้มหมดสติซึ่งถูกอธิบายว่าล่าช้าและน่าสงสัย ฝ่ายอัยการยังได้นำผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ดิจิทัลมาขึ้นให้การโดยยืนยันว่าอาเมียได้ลบข้อมูลบางส่วน จากโทรศัพท์ของเขาภายในสองชั่วโมงหลังจากที่นาเดียถูกนำส่งโรงพยาบาลพยานสำคัญอีกคนคือนักงานโรงแรมที่พบกระดาษทิชชู่ที่มีร่องรอยของยากล่อมประสาทในถังขยะหลักฐานทั้งหมดนี้รวมกันทำให้เกิดภาพของการฆาตกรรมที่วางแผนไว้อย่างรอบคอบและขับเคลื่อนด้วยความโลภ ทนายฝ่ายจำเลยของอาเมียโต้แย้งว่าหลักฐานทั้งหมดไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างเด็ดขาดว่า เขาเป็นคนให้ยานาเดียเองเขายืนกรานว่านาเดียอาจเผลอรับประทานบางอย่างโดยไม่รู้ตัวหรืออาจมีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องฝ่ายจำเลยพยายามสร้างข้อสงสัยเกี่ยวกับห่วงโซ่การเก็บรักษาหลักฐานของขวดแก้วที่พบในกระเป๋าเดินทางของอาเมียและยืนยันว่าไม่มีหลักฐานโดยตรงที่เชื่อมโยงอาเมียกับการวางยาพิษครั้งนี้ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อฝ่ายอัยการนำเสนอภาพวิดีโอจากมุมลับของโถงทางเดินโรงแรมในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ภาพแสดงให้เห็นอามีกำลังถือถาดเข้าไปในห้องพัก โดยแยกจากการบริการของรูมเซอร์วิสจากนั้นไม่นานเขาถูกบันทึกภาพขณะนำถุงขยะใบเล็กไปทิ้งลงช่องซักผ้าข้างบันไดหนีไฟถุงดังกล่าวถูกกู้คืนในภายหลังและพบว่าภายในมีขวดยาแก้วที่ใช้แล้วซึ่งตรงกับชนิดของยากล่อมประสาทที่พบในกระแสเลือดของนาดีรวมถึงกระดาษทิชชู่ที่มี ดี เอ็น เอ ของทั้งสองคนฉลากบนขวดถูกเผาบางส่วนราวกับมีความพยายามทำลายข้อมูลระบุตัวตน นอกจากนี้พลเมืองตุรกีคนหนึ่งให้การในฐานะพยานภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือเขาอ้างว่าอามีเคยเข้าหาเขาเพื่อขอความช่วยเหลือในการกำจัดอุปกรณ์การแพทย์ชิ้นหนึ่ง ที่ไม่ต้องการให้พนักงานโรงแรมพบคำให้การของพยานซึ่งเคยมีประวัติฉ้อโกงเล็กน้อยในอดีตตรงกับไทม์ไลน์ที่ทีมสอบสวนรวบรวมไว้ก่อนหน้านี้คำให้การนี้จึงยิ่งเสริมความเชื่อว่าอาเมียพยายามปกปิดร่องรอยของตน ในศาลอามียังคงเงียบเป็นส่วนใหญ่เมื่อผู้พิพากษาถามโดยตรงว่าเขาได้ให้สิ่งใดแก่นาดีก่อนเธอเสียชีวิตหรือไม่อามีตอบเพียงว่า ผมแค่ให้เธอดื่มชาผมไม่รู้ว่าเธอรับอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่า คำตอบที่คลุมเครือนี้ยิ่งเพิ่มความสงสัยและผู้พิพากษาจดบันทึกถึงท่าทีหลบเลี่ยงของเขาไว้ น้องชายของนาเดียซึ่งนั่งอยู่แถวหน้าในห้องพิจารณาพยายามอดกลั้นน้ำตาอย่างเห็นได้ชัดระหว่างฟังคำให้การโดยเฉพาะตอนที่ได้ยินเกี่ยวกับช่วงเวลาสุดท้ายของพี่สาวเขาให้การในภายหลังโดยบรรยายถึงบุคลิกของนาเดียความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของครอบครัวและความรู้สึกไม่สบายใจที่เพิ่มขึ้นของเธอต่อพฤติกรรมของอาเมียในช่วงหลายเดือนก่อนการเดินทางเขากล่าวว่า เธออยากเชื่อว่าเขาจริงใจแต่บางอย่างเปลี่ยนไปเธอไม่มีความสงบสุขในช่วงท้าย เมื่อการพิจารณาคดีเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายศาลได้เปิดโอกาส ให้ทั้งสองฝ่ายกล่าวปิดคดีฝ่ายอัยการเตือนผู้พิพากษาว่าแม้จะไม่มีพยานที่เห็นเหตุการณ์ขณะที่อามีให้ยากล่อมประสาทแก่ภรรยาแต่หลักฐานเชิงกายภาพแรงจูงใจไทม์ไลน์และพฤติกรรมจงใจทั้งก่อนและหลังการตายล้วนบ่งชี้ไปในทิศทางเดียวว่าเป็นการฆาตกรรมพวกเขาย้ำด้วยว่านาเดียได้มอบความไว้ใจให้กับสามีของเธอและความไว้ใจนั้นถูกหักหลังด้วยวิธีที่เลวร้ายที่สุด ฝ่ายจำเลยแม้จะถูกกดดันอย่างหนักก็พยายามใช้แนวทางสุดท้ายพวกเขาอ้างว่าอามีอยู่ในภาวะเครียดทางอารมณ์ และพฤติกรรมที่ผิดปกติเกิดจากความตื่นตระหนกไม่ใช่เพราะความรู้สึกผิดแต่คำอธิบายนี้ฟังดูอ่อนแรงเมื่อเทียบกับหลักฐานที่แน่นหนา เมื่อสิ้นสุดการพิจารณาดูเหมือนว่าความจริงทั้งหมด จะเข้าข้างฝ่ายอัยการศาลจึงเลื่อนการตัดสินออกไปหนึ่งสัปดาห์เพื่อเตรียมคำพิพากษาครั้งสุดท้าย บรรยากาศนอกศาลเต็มไปด้วยความตึงเครียดผู้สื่อข่าวต่างคาดเดากันว่าอาเมีย จะได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือจะถูกตัดสินด้วยข้อหาที่เบากว่านี้ครอบครัวของนาดีรอคอยอย่างเงียบงันด้วยความหวังว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้น เช้าวันที่ หก มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ศาลแขวงอิสตันบูลกลับมานั่งพิจารณาเพื่ออ่านคำพิพากษาสุดท้ายในคดีรัฐตุรกีฟ้องอามีฟาเซ่ห้องพิจารณาเต็มไปด้วยนักข่าวผู้สังเกตการณ์ทางกฎหมายสมาชิกครอบครัวของนาเดียอัสมินและเจ้าหน้าที่จากสถานเอกอัครราชทูตมาเลเซียอามีฟาเซ่นั่งอยู่บนเก้าอี้จำเลยในชุดสูทสีเทาพร้อมสีหน้าที่ไร้อารมณ์เขายังคงนิ่งเงียบในขณะที่ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะเริ่มอ่านคำตัดสิน ผู้พิพากษาทบทวนข้อเท็จจริงสำคัญ ผลการชันสูตรยืนยันว่ามีปริมาณยากล่อมประสาทเกินขนาดในร่างกายนาเดีย ซึ่งไม่ได้รับการสั่งจ่ายขวดยาถูกพบในทรัพย์สินของอาเมียและคำให้การของเขาที่ขัดแย้งกันเองพวกเขายังชี้ถึงหลักฐานดิจิทัลและนิติวิทยาศาสตร์ที่บ่งบอกถึงการวางแผนล่วงหน้ารวมถึงการค้นหาข้อมูลออนไลน์ข้อความทางการเงินที่น่าสงสัยและความพยายามทำลายหรือซ่อนวัตถุสำคัญ ศาลยอมรับว่าแม้จะไม่มีพยานที่เห็นเหตุการณ์ขณะวางยานาเดียโดยตรงแต่การรวมกันของแรงจูงใจ การเตรียมการและความพยายามปกปิดหลักฐานถือเป็นพยานแวดล้อมที่ท่วมท้นในคำแถลงอย่างเป็นทางการผู้พิพากษากล่าวว่าจำเลยได้กระทำด้วยเจตนาความรู้และการวางแผนอย่างรอบคอบลำดับการกระทำทั้งก่อนระหว่างและหลังการเสียชีวิตของผู้ตายสะท้อนถึงความพยายามจงใจที่จะพรากชีวิตของเธอเพื่อผลประโยชน์ทางการเงิน อามีถูกตัดสินว่ามีความผิดในสามข้อหาหลักได้แก่ ฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนตามประมวลกฎหมายอาญาตุรกีมาตรา แปดสิบสอง พยายามฉ้อโกงมรดเนื่องจากรู้ถึงทรัพย์สินของนาเดียและความพยายามแสวงหาผลประโยชน์ ขัดขวางกระบวนการยุติธรรมรวมถึงการทำลายหลักฐานและให้ข้อมูลเท็จระหว่างการสอบสวน ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะจึงประกาศโทษจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่ให้สิทธิ์ในการขออภัยโทษสำหรับข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนอกจากนี้อามียังได้รับโทษจำคุกสิบปีสำหรับข้อหาฉ้อโกงและอีกห้าปีสำหรับข้อหาขัดขวางกระบวนการยุติธรรมโดยให้รับโทษต่อเนื่องกันรวมโทษทั้งสิ้นจำคุกตลอดชีวิตบวกอีกสิบห้าปีในเรือนจำตุรกี เมื่อได้ยินคำพิพากษาอามียังคงนิ่งเฉยเขาไม่ตอบสนองหรือแสดงอารมณ์ใดๆทนายของเขาหลังจากพูดคุยสั้นๆกับผู้พิพากษายืนยันว่าจะยังไม่ยื่นอุทธรณ์ในทันทีฝ่ายจำเลยรับทราบคำตัดสินของศาลและร้องขอให้อนุญาตให้อามีพบเจ้าหน้าที่กงสุลเป็นการส่วนตัวก่อนที่จะถูกส่งตัวไปยังเรือนจำระยะยาว คำขอถูกอนุญาตให้ดำเนินการต่อพี่ชายของนาเดียซึ่งเข้าร่วมฟังการพิจารณาคดีทุกครั้งได้กล่าวสั้นๆกับผู้สื่อข่าวหน้าศาลเขาพูดว่า คำตัดสินนี้ไม่อาจทำให้น้องสาวของผมกลับมาได้ แต่เรารู้สึกขอบคุณที่ความยุติธรรมเกิดขึ้นเธอไว้ใจเขาและเขากลับใช้ความไว้ใจนั้นทำลายเธอ สถานเอกอัครราชทูตมาเลเซียยังออกแถลงการอย่างเป็นทางการแสดงความขอบคุณต่อทางการตุรกี ที่ดำเนินการสอบสวนอย่างรอบคอบ และให้เกียรติพร้อมยืนยันว่ากระบวนการทางกฎหมายทั้งหมดเป็นไปตามมาตรฐานสากล ในวันต่อมาสำนักข่าวนานาชาติพากันรายงานสรุปการพิจารณาคดีเรื่องราวนี้จุดประกายการถกเถียงไปทั่วมาเลเซียหลายคนแสดงความเห็นใจต่อครอบครัวของนาเดียและโกรธแค้นต่อการทรยศหักหลังของอามีองค์กรสิทธิสตรีหลายแห่งยกคดีนี้ขึ้นเป็นเครื่องเตือนใจว่าแรงจูงใจทางการเงินและการชักจูงทางอารมณ์อาจนำไปสู่โศกนาฏกรรมได้แม้แต่ไหนความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนมั่นคง ขณะที่ในตุรกีอามีถูกย้ายไปยังเรือนจำความมั่นคงสูงนอกกรุงอิสตันบูล เนื่องจากลักษณะของอาชญากรรมและความสนใจในระดับนานาชาติเขาจึงถูกควบคุมตัวในสภาพแวดล้อมที่จำกัดอย่างเข้มงวดเพื่อความปลอดภัยของตัวเองทางการตุรกียังเริ่มหารือกับเจ้าหน้าที่มาเลเซียเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการส่งตัวนักโทษในอนาคตแม้ในขณะนั้นยังไม่มีการตัดสินใจอย่างเป็นทางการ นักกฎหมายหลายคนให้ความเห็นว่าคดีนี้ ถูกดำเนินการด้วยความแม่นยำและมีวินัยนักวิเคราะห์กฎหมายตุรกีคนหนึ่งกล่าวว่า สิ่งที่ทำให้การตัดสินคดีนี้หนักแน่นไม่ใช่แค่หลักฐาน ทางกายภาพแต่เป็นภาพรวมของการกระทำของอามีทุกชิ้นส่วนของพฤติกรรมของเขามุ่งไปในทิศทางเดียวกันนั่นคือการฆาตกรรมโดยเจตนาที่เกิดจากความโลภ สำหรับครอบครัวของนาเดียแม้กระบวนการทางกฎหมายจะสิ้นสุดลงแต่บาดแผลทางจิตใจยังคงอยู่พวกเขาเริ่มจัดการทรัพย์สินของเธอในมาเลเซียแจกจ่ายทรัพย์สินตามพินัยกรรมฉบับสุดท้ายของเธอธุรกิจของนาเดียค่อยๆถูกส่งต่อให้กับสมาชิกครอบครัวที่ไว้ใจได้ขณะเดียวกันมูลนิธิในนามของเธอถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการหญิงและเหยื่อของการทรยศในครอบครัว คดีอันน่าเศร้านี้ของนาเดียอัสมินได้ฝากร่องรอยลึกไว้ทั้งในมาเลเซียและตุรกีเกินกว่าบทสรุปทางกฎหมายมันเปิดประเด็นกว้างขึ้นเกี่ยวกับความไว้ใจในชีวิตคู่การชักจูงทางการเงินและอันตรายของการหลอกลวงทางอารมณ์ นาเดียถูกจดจำไม่ใช่เพียงในฐานะเหยื่อแต่ในฐานะหญิงสาวที่ทำงานหนักเพื่อสร้างชีวิตของตัวเองช่วยเหลือชุมชนและยึดมั่นในคุณค่าของเธอการจากไปอย่างกระทันหันและการทรยศเบื้องหลังนั้นกลายเป็นเครื่องเตือนใจอันเจ็บปวดว่าแม้แต่คนใกล้ตัวที่สุดก็อาจซ่อนเจตนาที่แท้จริงเอาไว้ ในมาเลเซียกระแสตอบรับจากสังคมรุนแรงมากพลเมืองจำนวนมากติดตามการพิจารณาคดีผ่านข่าวท้องถิ่น และการอัปเดตออนไลน์บรรดาผู้นำชุมชนนักธุรกิจหญิงและนักเคลื่อนไหวได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างเปิดเผยว่าเรื่องราวของนาเดียได้สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลที่กำลังเพิ่มขึ้นว่าความมั่งคั่งอาจทำให้บุคคลกลายเป็นเป้าหมายของการแสวงหาผลประโยชน์แม้แต่ในชีวิตสมรสเอง ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายครอบครัวได้เรียกร้องให้ประชาชนตระหนักมากขึ้นเกี่ยวกับมาตรการป้องกันทางการเงินในความสัมพันธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีทรัพย์สินจำนวนมากขณะเดียวกันองค์กรสิทธิสตรีหลายแห่งได้ใช้คดีนี้เป็นโอกาสในการให้ความรู้แก่สาธารณะเกี่ยวกับการควบคุมทางอารมณ์และการล่วงละเมิดทางการเงินซึ่งเป็นรูปแบบของการทำร้ายที่มักถูกมองข้ามเพราะไม่ได้ปรากฏในรูปแบบของความรุนแรงทางร่างกาย มีการจัดเวิร์กช็อปและสัมมนาออนไลน์เพื่อพูดคุยหัวข้อต่างๆเช่นการสังเกตสัญญาณอันตรายในความสัมพันธ์การกำหนดขอบเขตทางกฎหมายในชีวิตคู่และการปกป้องทรัพย์สินส่วนบุคคล ในกรุงอิสตันบูลทางการตุรกีได้รับคำชมเชยในด้านความโปร่งใสและความยุติธรรมของการสอบสวนความร่วมมือระหว่างเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายของตุรกีและมาเลเซียถือเป็นตัวอย่างที่ดีของการจัดการคดีอาชญากรรมนานาชาติแม้จะมีความซับซ้อนในการจัดการกับผู้ต้องหาต่างชาติแต่กระบวนการทั้งหมดก็ยังคงให้เกียรติทั้งต่อเหยื่อและผู้ถูกกล่าวหาพร้อมกับรับรองว่าความยุติธรรมเกิดขึ้นอย่างแท้จริง สำหรับครอบครัวของนาเดียกระบวนการฟื้นฟูจิตใจยังคงดำเนินต่อไปในการให้สัมภาษณ์พี่ชายและญาติสนิทได้บรรยายถึงความยากลำบากในการสูญเสียคนใกล้ชิดอย่างโหดร้าย และไม่คาดคิดแต่พวกเขาก็แบ่งปันความมุ่งมั่นที่จะรักษาความทรงจำของนาเดียไว้อย่างมีความหมาย ทรัพย์สินของเธอถูกนำไปใช้ก่อตั้งมูลนิธิไม่แสวงหากำไรชื่อนดีอัสมินทรัสซึ่งปัจจุบันให้สินเชื่อรายย่อยและการให้คำปรึกษาแก่ธุรกิจที่นำโดยผู้หญิงทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มูลนิธินี้ยังสนับสนุนเวิร์กช็อปเพื่อเสริมสร้างความรู้ทางกฎหมายและการปกป้องตัวเองในความสัมพันธ์อีกด้วย เมื่อมองย้อนกลับไปหลายคนรู้สึกสะเทือนใจกับการที่อามีฟาเซ่ดูสงบและรอบคอบในระหว่างความสัมพันธ์กับนาดีเขาไม่มีประวัติอาชญากรรมและภูมิหลังของเขาดูเหมือนน่านับถือในเบื้องต้นแต่เมื่อพิจารณาลึกลงไปการกระทำของเขากลับเผยให้เห็นรูปแบบการหลอกลวงการควบคุมและความโลภที่ดำเนินมายาวนานสิ่งนี้เตือนสาธารณชนว่าอันตรายไม่ได้ปรากฏให้เห็นเสมอไปในรูปแบบที่เสียงดังหรือรุนแรงบางครั้งมันอาจซ่อนตัวทนและปลอมแปลงเป็นความรัก คดีนี้ยังมีอิทธิพลต่อการสนทนาเกี่ยวกับกฎหมายการแต่งงาน ในมาเลเซียผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายได้กระตุ้นให้คู่รักโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีความมั่งคั่งควรขอคำปรึกษาทางกฎหมายอย่างเหมาะสมก่อนเข้าพิธีสมรสสื่อท้องถิ่นหลายสำนักได้จัดรายการพิเศษเกี่ยวกับสัญญาก่อนสมรสการปกป้องทรัพย์สินและวิธีการแบ่งปันการควบคุมทางการเงินในความสัมพันธ์อย่างปลอดภัย ท้ายที่สุดเรื่องราวของนาเดียอัสมินเป็นมากกว่าพาดหัวข่าวมันคือเครื่องเตือนใจ ในชีวิตจริงถึงความสำคัญของการตระหนักรู้การปกป้องตัวเองและการสื่อสารอย่างเปิดเผยในความสัมพันธ์ส่วนบุคคลมรดกของเธอแม้จะถูกสร้างขึ้นจากความเจ็บปวดยังคงดำเนินต่อไปผ่านชีวิตของผู้หญิงที่เธอได้ช่วยเหลืออย่างอ้อมๆผ่านการศึกษาการเสริมพลังและความยุติธรรมครอบครัวของเธอหวังว่าการแบ่งปันเรื่องราวนี้จะช่วยให้ผู้อื่นมองเห็นสัญญาณของการชักจูงได้เร็วขึ้นตั้งคำถามให้มากขึ้นและเข้าใจว่าการปกป้องตัวเองไม่ได้แปลว่าไม่ ไว้ใจแต่มันคือความเข้มแข็ง